สวัสดีครับวันนี้ผมอินทรีย์ปรีชัยเขาค้อนะครับ พามายามกุ้งแต่ว่าผ่านป่าไผ่นะครับซึ่งเป็นกอไผ่เป็นหน่อไม้แบบนี้นะครับ ชาวบ้านเขาก็จะเอาไปเผาแล้วเอาไปนึ่งไปต้มอีกทีนึงแล้วก็บรรจุถุงขายถุงละ40 บาทนะครับ นี่ครับ เผากันที่นี่เลย โอเคตอนนี้เราเข้าไปที่สวนไปที่บึงก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสระน้ำแล้วนะครับ ดูกัน คือผมเนี่ยอยากได้กุ้งธรรมชาติเอาไปเพาะเลี้ยง ตอนนี้ก็7 โมงกว่า มาดูว่า กุ้ง จะติดเยอะขนาดไหน ตักกระพัง ว้าว นี่ครับ นี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาหมัดนะครับ เอาละ อันนี้นี่เดี๋ยวค่อยมาแกะ ไม่ตายหรอกมั้งเดี๋ยวไปดูนู้นครับไปดูนู้น เราได้กุ้งซึ่งเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของ ที่ผมฐานเรียนรู้ของผมนะครับ ก็ได้พันธุ์กุ้งดีๆครับ สุดท้ายนะครับการหาอยู่หากินหรือการ ผลิตอาหารในรอบบ้านของเราเราก็ใช้ธรรมชาติที่มีอยู่เน้นการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะครับเอาธรรมชาติที่มีอยู่ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรา มีคันเบ็ดด้วย 0857312875 นะครับ ขอบคุณครับ อยู่ข้างนอกด้วย เยอะเว้ย เมื่อได้กุ้งที่เราไปใส่มาจากธรรมชาติที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็เอานำมาปล่อย ไว้ในบ่อ ที่เรา ต้องการเลี้ยงขยายพันธุ์ครับ วันนี้ก็ได้กุ้ง ประมาณเกือบโลนะครับ ก็ปล่อยเสร็จแล้วก็เติมออกซิเจนให้เขา โอเคครับ